ก็ยังมีความภาคภูมิใจว่า สถาบันซึ่งครั้งหนึ่งผมได้เคยมีส่วนร่วม ในการ เรียนการสอน บัดนี้ได้พัฒนามาเติบโตยิ่งใหญ่ นะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในระดับแนวหน้า ของประเทศมหาวิทยาลัยของเรานั้น ได้พัฒนามาเป็นลำดับ และก็เป็นสถานที่ ที่ให้ความรู้กับ ลูกหลานของเรา ในการที่ไปพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง
วันนี้ที่เชียงใหม่มีกิจกรรมดีๆนะครับงานราชมงคลล้านนา Expo ห้าสิบห้า นะครับ
จัดขึ้นที่สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนะครับ
เป็นการจัดงานภายใต้แนวคิดมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อชุมชน
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่งานราชมงคลล้านนา Expo ห้าสิบห้า ค่ะ
นี่เป็นรถ Formula Student นะครับของชมรม Automotive Technology นะครับ เราออกแบบสมรรถนะให้ ใกล้เคียงกับรถ Formula One มากที่สุดนะครับ
เครื่องนี้คือเครื่องฆ่าเชื้อโรคในโรงพยาบาลนะครับอของเดิมนี่เราสั่งจากอเมริกามาทั้งหมด แต่ตอนนี้เราต้องการจะผลิตในเมืองไทยเพื่อลดต้นทุน ซึ่งจากการคำนวณเบื้องต้นนี้ราคาขายจะไม่เกิน เจ็ดแสน บาท จากราคาเดิมที่นำเข้าจากอเมริการาคา หนึ่งล้านสองแสน บาทขึ้นไปครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ครบรอบ ห้าสิบห้า ปี จึงได้จัดงานเฉลิมฉลองภายใต้ชื่องานว่า Expo ห้าสิบห้า